คาถาเสกยาจากพระผู้ไม่เคยป่วย ณ วัดป่ากลางดงลึก หลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ พระผู้ไม่เคยเจ็บป่วยเลยตลอดชีวิต บารมีของท่านล้นเหลือ เพียงเป่ายาห้าครั้ง คาถาที่เปลี่ยนยาธรรมดาให้กลายเป็นยาวิเศษก็ปรากฏ ก่อนทาหรือกิน ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคาถานี้ พุทธังเป็นยา ธัมมังรักษา สังฆังหายไป เป่าใส่ยาเบาๆห้าครั้ง แล้วจึงทาหรือกิน ให้ยากลายเป็นพลังแห่งธรรม รักษาโรค รักษาใจ ตามคำครูบาอาจารย์สายวัดป่า สาธุ